สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะและตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกมเอ่อ เอ่อลืมชื่อแล้วว่ามันชื่อว่าเกมอะไรแต่ว่า เชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้เกมนี้แน่นอนนะคะ ซึ่งเราก็ต้องมาเก็บถุงเงินแล้วก็ ออกไปจากที่นี่ให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บถุงเงินกันดีกว่า เอ้ยได้สองถุงแล้ว โอเคค่ะตอนนี้ทุกอย่างปลอดโปร่งโล่งสบายดีนะคะ ข้างนอก ก็ ฮะนี่เราเป็นคน เพิ่งเล่นนะคะ ก็อันนี้เป็นแผนที่ที่เขาบอกโอเค โอเค ก็มาสำรวจดูบ้านว่า มีถุงเงินหรือเปล่านี่ไงเจอแล้ว โอเคไหนดูซิดูซิ ก็บรรยากาศบ้านในนี้นะคะก็รู้สึกแอบ น่ากลัวนิดนึงไหนดูซิว่าอ๋ออยู่ห้องใต้ดินนะคะ คุณผีสุดสวยอยู่ห้องใต้ดินนะเพราะฉะนั้นเราจะ เอ่อ เรารีบเข้าไปดิโอ้ย แล้วก็ไปหาถุงเงินเรา เพิ่งได้สามถุงเอง เอ๊ะตรงนี้มีไหมนี่ไง เอ่อ ดีนะที่เรายังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวนะ ลิ้นชักนี่ก็ไม่มีอ๋อนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ล่ะก็ไม่มี โอ้โอ้ มาแล้วโอ้ยดู โอ้โห กระพริบกระพริบแบบพริบพริบ เอ่อขอดูอีกสักหน่อยนะว่าอยู่ตรงไหนตรงโถงเหรอ คงไม่ใช่แถวนี้หรอกมั้ง เฮ้ยนี่ไงลูกกระตาอีกหนึ่งอัน ถ้าเราลงไปข้างล่าง น่าจะโอเคอยู่นะ เราต้องรีบไปหา ไป จะไม่เจอใช่ไหม นี่นี่ไงนี่ไงถุงเงินถุงเงิน ลูกกระตา ขอดูหน่อยสิ ยังอยู่ข้างบนอยู่นะ โอเคโอเค เฮ้ยรู้สึก ยังไงเนี่ยเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยหากุญแจอีก หวังว่าเราจะไม่เจอนะ เราจะไม่เจอใช่ไหม อย่าพึ่งมานะคะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงถุงเงินถุงเงินเก็บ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  อะไร อันนี้คือห้องอะไรคะอ๋อห้องนี้สามารถหลบได้โอเค เราได้มาเจ็ดถุงแล้วนะคะตอนนี้ โอ้ย อยู่ข้างล่างซะด้วยเดี๋ยวเราจะ รอเวลาให้คุณอ่า คุณเจ๊ขึ้นไปข้างบนซะก่อนนะคะ เรามาเล่นเกมอะไรกันเนี่ยนี่ห้องอะไรเนี่ย เปิดไม่ได้นะ อยู่ตรงไหนนะ ขึ้นไปข้างบนหรือยัง ขอดูอีกทีสิ โอเค ขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ เราจะมาหาต่อกันเลย นี่ ถุงเงิน ถุงเงิน โอ้ย ทำไมอินเทอร์เน็ตมันมาขึ้นตลอด หวังว่าเราจะไม่เจอนะคะ ไม่เจอคุณ คุณแม่บ้าน กลับมาห้องเดิม ตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย น่าจะอยู่ชั้นที่สาม ใช่ไหม โอ้ นี่ไงลูกตาอีกหนึ่งอัน หายากจังเลย เออ เราต้องไปหากุญแจที่ไหน เฮ้ย นี่กล่องอะไรอะ กล่องพัสดุที่ยังไม่เคยถูกส่ง อืม ตอนนี้เข้าไปไหนแล้วนะ อุ๊ย ไฟกระพริบใช่ไหมน่ะ ใช่ไหม เออ ไหนลองเปิดไปดูสิ อุ๊ย ตกใจเตาไฟ โอ้ อ่า ห้องนี้เรายังไม่เคยมา และตรงนี้น่าจะมี อ่า นี่ไง ใกล้ได้ครบแล้วทุกคน ก็เลข อืม อันนี้คืออะไรเนี่ย ลูกโลกจำลองอันเก่า อืม ห้องนี้น่าจะเป็นห้องรับประทานอาหารแล้วก็มีดนตรีด้วยนะเนี่ย เปิดได้ทุกอันไหม ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราขอดูก่อนนะ ยังอยู่ข้างล่างอยู่ อันนี้ห้องเดิมหรือเปล่า อ้าว ห้องเดิมนี่หว่า ทำไมเราเข้าออกห้องเดิมอยู่เนี่ย อ๋อ เรายังไม่ได้ขึ้นไปชั้นสามเลยนะ ทำไมเขาชอบอยู่ชั้นสามเนี่ย โอ้ ตอนนี้กำลังลงมาชั้นสอง โอเค โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้ใช่ไฟกระพริบไหมอ่ะ ไม่ใช่ว่าเปิดแล้วก็จะ เอ๋นี่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ อันนี้คือแผนที่ <gasps> อุ้ย เห็นอะไรยาวๆ อะไรยาวๆ เกือบไปแล้ว ไปยังวะเนี่ย โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย ยังไม่ไป ยังอยู่ ยังอยู่ ดูดิ ไฟกระพริบรัวๆเลย อ่า น่าจะไปแล้ว ทำไมเขาชอบขึ้นข้างบนวะเนี่ย ให้ทำยังไง เราจะไปยังไงได้เนี่ย ถามจริงดิ โอ้ย ยิ่งกลัวอยู่ จะเอาไงดี จะเอายังไงดี อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ วิ่งเร็ว ฮะจะ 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 ก็ขี้กลัวน่ะ อยู่ไหนเราก็ยังไม่รู้ โอ้ ลงมาชั้นล่างแล้ว เราจะจะเอกับเขาไหมนะ เราจะจะเอกับเขาไหมนะ อุ้ย อะไรแวบๆผ่านประตูไปเมื่อกี้ เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรแวบๆผ่านประตูไปหรือไม่ ใช่แน่ๆ ที่เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ ป้าบ ได้ถุงเงิน โอ้ย อันนี้จะขึ้นมาอะไรกระดอกกระเดือ โอเค น่าจะปลอดภัยระดับหนึ่งแล้ว ก็ อ้าว นี่เรารอดแล้วเหรอเนี่ย ขอดูก่อนนะว่า แค่อยู่ข้างใต้ดิน ตอนนี้ยังหูอยู่ข้างใต้ดินอยู่นะ เราต้องรีบรีบสวยแล้ว โอเค ไม่ได้การละ เกิดอะไรขึ้น ทำไม เราจะออกจากที่นี่ได้แล้วเชียว ทำไมกัน ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยนึงอ่ะ โอ้ย จะมารักมาลงอะไรกันเล่า ไปหรือยังว่า ขอเถอะ อย่างน่ากลัวเลย โอเค เราก็พยายามหาทางออกมาจากตรงนั้นแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เจอทางออกแล้ว ว้า หาทางออกอยู่ตั้งนาน ในที่สุดเราก็ออกได้แล้ว ไม่นะ ไม่นะ นั่นเธอจริงๆด้วย ผมมั่นใจแน่ สถานที่นี้ควรถูกทิ้งร้างนี่ แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ ทำไมผมถึงยังรู้สึกได้ถึงเสียงของเธอที่ร้อง เรียกผมจากเงามืด ผมควรทำยังไงต่อไป ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ย ระทึกขวัญมากเลยนะคะ นี่เป็นโหมดง่ายเองนะคะ แต่ว่าเราก็ยังกลัวขนาดนี้ ถ้าเราเล่นโหมดยากนี่มันจะยังไงเนี่ย ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย